<sighs> ทำไมฟาร์มยากขนาดนี้เนี่ย อยากจะรู้จังว่ามันพอจะมีตัวช่วยอะไรที่ทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นหรือเปล่านะ
กำลังมองหาตัวช่วยอย่างนั้นสินะ มีสิ
ฮะ มีอย่างนั้นเหรอ อะไรอ่ะ แนะนำหน่อยสิ
สำหรับใครที่อยากจะมีตัวช่วยดีๆเนี่ย ก็ขอแนะนำร้าน Zenitsu Store บริการรับกด game pass ไป8ถึง10ไม่ว่าจะเป็น map น้องใหม่อย่าง Anime Fighter Simulator All Star Tower Defense Blox Fruits Chaos และ map อื่นๆอีกมากมาย มีบริการรับเติม Robux สุดจะคุ้มและบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย และทางร้านเนี่ยบางครั้งจะมีการจัดกิจกรรมกดของ rate 10กันเลย ก็ใครที่สนใจจะไปร่วมกิจกรรมสามารถไปกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย จะทำการทิ้งลิงก์แฟนเพจร้าน Zenitsu Store ไว้นะทุกคน อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ
อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า A Bizarre Journey กันอีกเช่นเคยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับแฟนที่รักของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน
ก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เราจะมาทำการรีวิวในส่วนของวิธีการทำตัวที่มีชื่อว่า Ice Platinum นั่นเอง แต่วิธีการทำเนี่ยก็ต้องหาในส่วนของไอเทมด้วยเช่นกัน โอเค แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปเนาะก็สำหรับช่องใหม่เนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะทำการลงในส่วนของ map ใหม่ที่มีชื่อว่า Anime Artifact Simulator เนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปดูเนี่ยก็จะทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลย อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ด้วยนั่นเองเนาะทุกคนทำการลงคลิปทุกวันนะ โอเคก็กลับมาในส่วนของช่องของเรากันต่อเลยนั่นเองเนาะวิธีการทำไอ้เจ้า Ice Platinum เนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเลยนั่นเองนะ คือมันต้องมีในส่วนของไอเทมด้วยอีกอันนึงนั่นเองที่จะเอามาทำแต่ว่าไอเทมที่แบบว่าความสามารถที่เราจะต้องใช้เนี่ยคือมันหาง่ายอยู่พอสมควรเลย ซึ่งอยู่ตรงร้านค้า Odd Shop ตรงนี้เลยนั่นเองคุณผู้ชม ไหนดูซิโอเคไอเทมเป็น Mario Diary หาง่ายอยู่ โอเคสำหรับวิธีการที่เราจะได้ Ice Platinum เนี่ย วิธีแรกเลยให้เรามาที่ตรง Odd Shop นั่นเองเนาะ ให้เรามาทำการซื้อความสามารถอันนึงนั่นเอง มาคุยกับเจ้า Devil Rich Pothead ตัวนี้เลยนั่นเองคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการคุยกับเจ้าตัวนะ อุ้ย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 โอเคฮะ ต่อมานะในร้านค้าเนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของ arrow หรือว่าอะไร แต่เราเนี่ยต้องซื้อฮาร์มอนนั่นเอง ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 50,000 นั่นเองเนาะ ทำการซื้อ Are you sure you would like to buy Harmon? This will replace your stand. ใช่แล้ว โอเค เรียบร้อยฮะ ใช้เงินประมาณ 50,000 อันนี้จะเป็นในส่วนของพลังฮาร์มอนธรรมดานั่นเองเนาะป่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวพลังฮาร์มอนแบบธรรมดาก่อนละกัน ก่อนที่จะไปทำ Ice Platinum นั่นเอง ฮาร์มอนธรรมดากดตัว Q อุ้ย เสียงดัง <laughs> ขออภัยด้วยเนาะ โอเค อันนี้จะเป็นการกดตัว Q เนาะ อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม จะทำ damage อยู่ที่ 30 เนาะ เหมือนใช้พลังฮาร์มอนตรงแขนนั่นเอง แล้วก็ทำการต่อยใส่ศัตรูนั่นเอง นี่ประมาณนี้ได้ไป 30 กับ 30 เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม แถม cooldown ไม่ยาวด้วย อ่ะ skill E มีไหม มีนะคะ แต่ไม่โดนเลยสักครั้งหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เหมือนจะไม่โดนเลยสักครั้งแฮะ โอเค โดนไหม นี่ขนาดเข้าใกล้แล้วนะยังไม่โดนเลย แสดงว่ามันอาจจะ bug ท่านี้หรือเปล่า ต่อมา skill R skill R ก็เช่นกันนะคะ ไม่โดน skill T ล่ะ damage 25 เหมือนจะเอาแขนยืดออกไปเหรอ ขอลองมึงดิ skill T ประมาณนี้ค่ะ 25 เนาะ damage 25 กับ 25 skill Y ไม่มี F มีฮะ โดยการใช้ดาบฮาร์มอนฟันนั่นเอง skill G ไม่มี skill H ไม่มีฮะ อันนี้ก็เป็น อุ้ย โอเค ขอลองอีกรอบหนึ่ง skill V ไม่มี skill B ไม่มี H ไม่มีนะคะทุกคน ประมาณนี้ skill ง่ายๆเลยก็มีแค่ skill Q นี่ damage 30 30 skill E เป็นการต่อยอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่สร้าง damage อะไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่าเนาะ อ่ะ แล้วก็ skill R เหมือนกัน มีนะคุณผู้ชม skill T นี่เป็นการยืดแขนออกไป แล้วก็ skill เมื่อกี้เราน่าจะเป็นในส่วนของ skill F นี่ ประมาณนี้ใช้ดาบฮาวอนฟันนั่นเองเนาะ โอเค ไอเทมลุยจีเดลี่ โอเค โอ้โห มีแต่ของอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต่อมา เราหลังจากที่เราได้ในส่วนของฮาร์มอนแล้วเนี่ย ไอเทมต่อไปที่เราเนี่ยจะต้องมีเลยก็คือไอเทมชิ้นนี้เลย Icicle นั่นเอง นี่ทุกคน เห็นไหมหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันจะเหมือนคล้ายๆกับ gems อัญมณีอะไรสักอย่าง เหมือนเป็นแร่อะไรสักอย่างเนาะ ซึ่งมันจะใช้ได้กับฮาร์มอนเท่านั้น มาเรามาสวมใส่พร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ หนึ่ง สอง สาม ชึบ อ่ะ เรียบร้อยฮะ โอ้โห โอเค เรียบร้อยทุกคน นี่ แล้วเราก็จะได้มาในส่วนของไอ้เจ้า Ice Platinum ตัวนี้เลย โอ้โห เฟี้ยวเหมือนกันนะ หน้าตามาดูคล้ายๆอยู่ในอนิเมะเลยอะทุกคน ประมาณนี้เลยชาลอต Requiem Arrow Charlotte Requiem Arrow หรอ ทุกคนอยากดูกันไหมวิธีการรีวิวไอ้เจ้าตัว Charlotte Requiem Arrow มันอาจจะยังแบบรีวิวในส่วนของ stand ง่ายๆก่อนละกันเนาะ พวก stand หายากเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการยืน AFK เนี่ยนานพอสมควรเลยกว่าจะได้ไอเทมแต่ละอันนั่นเองเนาะ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบในส่วนของ skill ของมันเลยดีกว่า แล้วก็ damage ของไอ้เจ้า Ice Platinum ตัวนี้ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเอง เดี๋ยวดูท่า pose ของมันหน่อยว่าไม่มีหรือเปล่านะคะ โอเค <laughs> ทำไมท่า pose มาดูตะมุตะมิอย่างเงี้ย อันนี้คือท่า pose เนาะกดตัว G ประมาณนี้ อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบในส่วนของ skill แรกของมันกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนโอเคทุกคนมาเราจะมาทำการทดสอบ damage กันเลยแล้วกันเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำการทดสอบ damage เราจะมาทำการต่อยธรรมดาดูก่อน ชึบ ไหนดูซิต่อยธรรมดา damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ damage จะอยู่ที่ 30 ต่อการต่อย 1 ครั้งนั่นเองเนาะ นี่ วันนี้แล้วคือกดต่อยได้รัวๆเลย แถมมีแสงออร่าสีขาวออกมาด้วย โอ้โห แสบตามาก <laughs> โอเค สำหรับในส่วนของ skill แรกของไอ้เจ้า Ice Platinum เลยเนี่ยก็คือ skill E นั่นเอง Ice Barrage นั่นเองเนาะ Ice Platinum does a barrage dealing 16 damage 17 crit นั่นเองเนาะก็สำหรับในส่วนของไอ้เจ้า skill นี้เนี่ย ไอ้เจ้า Ice Platinum ทำการชกต่อยใส่ศัตรูสร้างความเสียหาย 16 damage มีโอกาสติด critical 17 ใช่ไหม ติด critical คือ damage จะ 17เหรอ ประมาณนี้ใช่ปะเดี๋ยวขอเราดูหน่อย จะได้รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวสิ <laughs> ไม่ได้กดอันนี้ฮะ โอ้โห ซวยแล้วคุณผู้ชม ไปกดดูอันนี้อีก โอเค เราก็เข้าไปก็น่าจะตายเรียบร้อยค่ะ Defeat the boss เรียบร้อยคุณผู้ชม เออ โอเค ดี reset ได้ไหมเนี่ย reset ดีกว่า ยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ โอเค อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวมาจะมาทดสอบ damage ของไอ้เจ้าตัว Ice นั่นเองเนาะ skill E คุณผู้ชม skill E จริงด้วย แสดงว่าโอกาสที่จะติด critical เนี่ย damage จะอยู่ที่ 17 นั่นเองประมาณนี้ ติด cri มา 1 นั่นเองเนาะ แต่ damage ปกติหลักของมันคือ 16 นั่นเองคุณผู้ชม อ่ะ skill E อีกรอบนึง ประมาณนี้เลย สร้างความเสียหายประมาณนี้เลยคุณผู้ชมต่อยรัวๆ แล้วก็ damage ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเค ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของเจ้า Ice Platinum Skill E นั่นเอง skill ต่อมาก็คือ skill R เนาะ Frozen Punch Ice Platinum Punch your opponent dealing 34 damage นั่นเองสำหรับไอ้เจ้า skill R ไอ้เจ้า Ice Platinum ตัวนี้จะทำการชกใส่คู่ต่อสู้นั่นเอง สร้างความเสียหาย damage จะอยู่ที่ 34 damage น่าจะเป็นคล้ายๆกับการต่อยหนักนั่นแหละเนาะ อ่ะ skill R อ่ะ ประมาณนี้เลย cooldown นานไหม ไม่นานนะแป๊บเดียวก็กลับมาใช้ได้ปกติ damage อยู่ที่ 34 ชึบ มีเสียงน้ำแข็งด้วยคุณผู้ชม โอเค ขออีกรอบหนึ่งชึบ damage 34 นะคะ โอเค โดนสักที โอ้โห เน็ตเป็นอะไรในช่วงนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill R ของไอ้เจ้า Ice Platinum skill ต่อมาก็คือ skill Y นั่นเองเนาะ Cold Self Heal Ice Platinum heals you for 14 HP every hit skill นี้เนี่ยก็จะเป็นการ heal ตัวเองนั่นเอง ซึ่งจะทำการ heal เราเนี่ย เป็นเลือดจำนวน 14 HP ต่อครั้งนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน โอเค ประมาณนี้ กดค้างไว้เนาะ พอปล่อยแล้วก็จะหยุด heal ให้อัตโนมัตินั่นเอง เดี๋ยวดูซิ heal ได้ heal ได้รัวๆ แบบว่าต้องรอสักพักหนึ่งเนาะ แล้วก็กลับมา heal ได้ปกติ ชึบ ประมาณนี้คุณผู้ชมปล่อยเรียบร้อย ต้องกดค้างไว้นะสำหรับใครที่อยากจะใช้สกิล Y กดค้างไว้ด้วยเนาะ โอเค สกิลต่อมาก็คือสกิล C นั่นเอง Roll you roll on a short distance but without cooldown นั่นเอง ก็คือเจ้าสกิลนี้ก็จะเป็นการม้วนตัวนั่นเองเนาะด้านในจะทำการม้วนตัวเป็นระยะทางสั้นๆ แต่ว่าสกิลนี้เนี่ยจะไม่มี cooldown นั่นเอง โอเค เดี๋ยวขอลองดูหน่อย โอ้โห รัวๆเลยคุณผู้ชม ดูดูดู <laughs> ดู คือเราม้วนตัวเนี่ย ถ้าเราม้วนตัวปกติคือเราจะมีในส่วนของ cooldown นั่นเองนะคะ แต่อันนี้คือไม่มี โอเค ม้วนได้แบบชิลๆมาก นี่ก็จะเป็นการรีวิวสกิล Z หรือสกิล C ไปในตัวด้วยนั่นเอง ก็คือมันสามารถกระโดดได้แบบรัวๆเลยค่ะแบบไอ้นี่ไปได้เลยอะทุกคนเอา <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เออประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสกิล C หรือว่าสกิลสุดท้ายของไอ้เจ้าตัว Ice Platinum นั่นเองเนาะ ก็คือการที่เราเนี่ยจะสามารถกระโดดได้สูงนั่นเองเนาะ คือเราเนี่ยคือกระโดดสูงแหละแต่ว่ามันเป็นการกระโดดที่แบบว่าต่ำอยู่เนาะ มันเป็นการกระโดดที่ต่ำกว่าตัวอื่น น่าจะเป็นต่ำกว่า Stand ตัวอื่นนั่นเอง แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่มี cooldown เลย ประมาณนี้คุณผู้ชม โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวคร่าวๆของไอ้เจ้าตัวที่มี Stand ไอ้เจ้า Stand ที่มีชื่อว่า Ice Platinum ตัวนี้เลยนั่นเอง อ่ะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะ เออ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ในที่ใต้คอมเมนต์เลย จะทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนั่นเองเนาะทุกคน เออสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเนาะเอาแล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็เห็นแล้วนะว่าใครที่อยากจะให้รีวิว Stand ตัวไหนเนี่ยก็จะทำการพยายามหาไอเทมมาให้นั่นเองเนาะจะได้ทำการรีวิวให้แล้วก็ช่วงนี้อาจจะแบบว่ายังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคนนะก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวไปตอบกลับคอมเมนต์แน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ